รื่องเนี่ยมันดูฟังแล้วมันทำให้แบบว่าบรรยากาศมันเครียดไง
อ่า
ทีนี้พอถ้าเครียดปั๊บเนี่ยทุกคนก็จะพุ่งเป้าไปที่ต้องถามฤทธิ์
อืม
ถามว่าน้องฤทธิ์เนี่ยถ้าเกิดว่าถามเรื่องให้เราคลายเครียดเนี่ยแล้วพูดเราจะนึกถึงใคร นะเขาหันหลังหนีไปละ ถามน้องฤทธิ์เลย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
พอแล้ว
คือเอาอีกเวลาที่ฤทธิ์เครียดครับ จะมีคนคนหนึ่งครับที่ทำให้ฤทธิ์หายเครียดครับ
เออ ทำยังไง
เขาไม่ได้ทำอะไรครับเขาไม่ต้องเล่นตลกเขาไม่ต้องทำอะไรครับเขาแค่ปลดซิปกางเกงแล้วก็ดึงกางเกงลงครับ
เออ แล้วฤทธิ์จ้ะอะปฏิกิริยาของฤทธิ์ตอนนั้นคือ
กันทำไมกันทำไมโรคจิตขนาดนั้นน่ะ
ก็นี่ครับ
Tono อยู่ครับ
เอา ครับนั่นแหละครับคือ
เออแล้วฤทธิ์ยังไงเจอแล้ว
ก็เห็นเป็น ภูเขาครับ
พี่ไม่ได้เห็น
ไม่คือพี่ไม่ได้อยากรู้ว่ามันคือภาพที่เห็นมันเป็นอะไรพี่หมายถึงความรู้สึกเราความรู้สึกเรา
คือความรู้สึกฤทธิ์ตอนนั้นพอเห็นแล้ว
เราจะเห็นภาพเลย
มีภูเขาด้วยอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะจินตนาการไปกันใหญ่
เอา ไม่เอา เรารู้สึกยังไงที่แบบว่าแบบมุมมองของเราตอนนั้น
ไม่ก็ตอนแรกก็ตลกดีครับคืออ้าวพี่ Tono เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่มาแก้ผ้าให้ดูคือแบบ
เออ เออ
เออ
อยากอวดมากเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
เออ
ต้องการโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แต่คือเรามารู้ภายหลังว่านี่พี่ Tono บอกว่าฤทธิ์ที่พี่ทำไปเพราะว่าฤทธิ์ไม่อยากให้พี่ไม่อยากให้น้องเครียด
ด้วยความรักแท้ๆเลยมีใครเคย ได้รับการสนองความเครียดแบบนี้บ้างสองคน
ใครเครียดแบบนี้บ้าง ยกมือแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ครับมันเป็น
ไอซ์เคยโดนไหมไอซ์เคยไหม
ผมไม่เครียด
ท่าไม้ตายเฉพาะในแก๊งครับ
ปกติมันก็เป็นแบบ
เป็นอ๋อต้องนี่
ครับ
เรียบทเครียดอยู่แล้ว
ฮะฮะ
Tono เขาบอกว่าเป็นท่าไม้ตายเฉพาะในแก๊งน้อง
ครับ
เออ
เกดอะไรอะไรเกดได้เห็นด้วยเหรอ
เกดก็ได้เห็นด้วยเหรอ
เฮ้ย
น้องเกดใช่ไหม Tono เกดได้เห็นด้วยใช่ไหม
เอาแล้วไง
คือมันก็ไม่ได้เห็นเนาะแต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวทำไมถามเกดแล้วเกสตอบ
เราอยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อ
คือ
อ๋อคือไม่ได้เฉพาะแต่แบบว่ากลุ่มชายหนุ่มที่เขาจะเปิด
ค่ะไม่ใช่
ผู้หญิงก็เปิด
เหรอคะ
เฉพาะว่าเครียดถึงจะ
ถึงจะโชว์
คือเรานั่งคุยจับกลุ่มกันอยู่
อ๋อ อ๋
แล้วทำไม
แล้วพี่ Tono ก็จะลุกขึ้นมา
อ พี่แล้วตอนนั้นพี่โน่คะเคลียร์ด้วยค่ะ
แล้วมือล้วง
เฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้
พี่โน่อัน
ไม่ได้เปิดค่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้จริง
นี้เขาบอกว่าไม่มีใครเครียดพี่โน่ก็ถอดค่ะ
ๆยังไงเคลียร์ด้วย
เขาไม่ได้ถอดค่ะแต่ว่าคือเขาแค่ล้วง
เขาเปิด ลวง
พี่ครับ
เดี๋ยวหมด
คือ ว่าเรา
โอเค
พี่เข้าใจคำว่าจัดทรงไหม
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เราเข้าใจ
จัดระเบียบสังคม
ไม่ใช่ครับคือว่าบางครั้งมัน
เข้าใจละเข้าใจละ
น้องผู้หญิงนั่งอยู่ตรงข้างหน้า
อ๋อ
ใช
เลย
่
เอาก็
แล้วพี่ถามกันกับฤทธิ์หน่อยพอพี่โน่จัดชุดนี้มาให้อย่างเงี้ยเราคลายเครียดเลยเหรอ
น้อง
โอ้โห
เราสบายใจหัวเราะเลยเหรอ
ก็คงฝันดีครับ
ฝันดีครับ
พี่แหม่ม
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าน้องยังเครียดอยู่คะพี่ Tono
ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่หายเครียดเนี่ยหนูจัดมาแล้วเนี่ยสุดยอดแล้ว
หนูจะทำยังไงต่อ
ทำไงต่อ
แนะนำให้เขาไปกระโดดบ้านไป
โอ้
ไม่ได้หรอกครับเขา
จบไปเลยทีเดียวดีกว่านะคะ
โอ้
นะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่ก็แบบว่าคุยขำามนะคุณผู้ชมเขาอยากรู้
นะคะ
มาพูดถึงเรื่องความรักของบ้างดีกว่าพี่แหม่ม
เออ
ไปข้อนี้เลย
ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละว่าเขาจะแกล้งกันเขาจะอะไรยังไงกันแต่เขาก็แบบว่ารักแล้วก็สนิทสนมกันเขาถึงได้กล้าพูดกล้าอะไรกันขนาดนี้ถูกไหมคะ
ต้องใช้คำว่าต้องรักกันมากขนาดนี้ถึงจะกล้าโชว์
ถูกต้องเขาบอกว่านี่เขารักกันมากเลยนะขนาดแบบว่าจะกินคงกินข้าวนี่ต้องรอให้พร้อมกันก่อนถึงจะกินได้
อ้าวทำไมขำมาก
มันจริงมันจริงขนาดนั้นเลยคะพี่ใครคะพี่เก่งคะพี่เก่งคะ
เก่งเก่งช่วยไขด้วยทำไมพูดแล้วประโยคนี้แล้วขำ
ยังไงคะ
ผมยังไม่ได้ขำเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหน่า
ไม่ครับคือว่าบ้าน The Star เราต้องกินข้าวพร้อมกัน
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ ยกเว้นไอ้ไอซ์
อ้าวทำไมอ่ะ
ยกเว้นไอ
เพราะว่า
ไอทำกินเอง
กินตลอดเวลา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่พร้อมคนอื่นเขา
แต่ว่าหมายถึงว่าทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันครับอย่างแบบเวลาเตรียมข้าวอะไรเงี้ยครับจะเป็นเกดกับเกรซครับแบบไปหยิบ
อืม อืม
ผู้หญิง
จานชามช้อนส้อมอะไรอย่างงี้แล้วเกรซก็จะลืมของพี่ตลอด
ดูแล อ๋อจะลืมของพี่เก่งตลอด
ต้องลืมของพี่
ไม่แกอยากรู้ไงคะว่าพี่เก่งจะรู้สึกยังไงว่าถ้าเกิดว่าลืม
ยกมา7ใบไม่มีของเรา
เขาทดสอบ
เออ
แกก็เห็นแล้วว่าพี่เก่งทำหน้าเหวอแกก็แกล้งเล่น
เออ
แล้วเกดก็จะเป็นคนแบบแกะอะไรอย่างนี้หยิบจากในหม้อมาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็แบบ
อืม
เซนก็จะไปตอนสุดท้ายเซนก็จะช่วยเก็บแล้วก็แบบล้างจานเซนก็จะเป็นเขาจะชอบทำพวกงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ส่วน
ืม
ถามพี่เซนว่าชอบไหมชอบไหม
เซนชอบไง
ถามพี่เซนว่าชอบไหม
ใครจะเป็นตัวแทนบอกพี่ได้บ้างว่ารู้สึกประทับใจอะไรในเพื่อนๆทั้งหมดของเราทั้ง8คน
พี่ ให้ The Star พูดดีกว่า
ได้ได้
มา The สตาร์แจกแจงเลย
ก็
คือช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนี่นานเท่าไหร่นะประมาณ
ตั้งแต่ ใช่ครับ ประมาณ
3 เดือน
3
3
เนาะ
เดือนใช่ไหมที่อยู่ที่บ้าน
เดือนครับใช่ครับก็คือตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาบ้าน The Star ครับทั้งพวกเราทั้ง8คน ก็รู้สึกแบบผูกพันกันนะครับคือวันแรกที่เรามาก็แบบก็กินข้าวด้วยกันนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็เวลาทำกิจกรรมก็ทำด้วยกันทุกคนแล้วก็พอเวลา เรา พอถึงวันอาทิตย์หนึ่งต้องมีคนที่ออกไปคนหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าแบบ มันขาดอะไรไปคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนว่ามันก็รู้สึกแบบ
อืม
มันเหงาอะครับแล้วก็ คือจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็คือเราอยากจะร้องด้วยกันทั้ง8คนเลยเนาะแบบเมื่อคอนเสิร์ตมันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อื
ใช่
อยากเจอกันอีก
ใช่ครับก็คือจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันมากๆครับที่กันคิดว่า ไม่มีเวทีไหนที่เหมือน The Star แห่งนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าจาก The Star นะ
ครับ
ถามที่สองคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะไปยาวนานไหม
ของพวกเราทั้ง8คนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็คิดว่า คือเท่าที่เห็นมานะครับคืออยู่ในบ้านคือตามจริงถ้านับตามฐานะคือเราเป็นคู่แข่งกันทั้งหมด8
ถูกใช่
อืม
คนเราคือคู่แข่งกันแต่ว่า
ใช่
คือตั้งแต่ลิศเข้ามาเนี่ย ลิศยังไม่เคยเห็นภาพไหนเลยที่ทำให้เรานึกว่าเราเป็นคู่แข่งกัน
อ
หรอ
ื
คือเข้ามาคืออย่าง
ม
ทุกคนต้องทำโชว์ของทุกคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างลิศเนี่ยคือ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการร้องการแสดงอะไรเงี้ยที่ยังไม่ค่อยเก่งเนี่ยแล้ว
ค่ะ
คือยังมีคนที่ เขา ยอมเสียสละเวลามาเพื่อ
อืม
สอนเราช่วยเราอะไรเงี้ยคือทุกคนช่วยกันตลอดเวลาแล้ว คือ ยังไม่เคยจะเห็นว่าแบบจะมีใครที่แบบ อยากให้กันออกหรือว่าไม่อยากให้อยู่
โอ
โอเค้โอเคโอเคโอเคนะคะ
นะคะก็เราคงจะรู้แล้วล่ะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ใช่
ว่าเขาแบบว่ารักกันมากแค่ไหน
อ่ะนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราให้น้องฤทธิ์กับทุกคนก็เดี๋ยวพักเบรกบรรยากาศซึ้งๆนี้ไว้นิดนึงเราไปให้ถามคำถามกันนะคะให้น้องกันแนะนำคำถามคุณผู้ชมนิดนึงนะ
นะคะ
ครับ
คะ
ก็คำถามนะครับก็มีอยู่ว่า เมื่อมินิคอนเสิร์ตของกันนะครับจะถามว่าเพลงที่กันร้องกับคุณพ่อนะครับ คือเพลงอะไรนะครับระหว่างเพลงที่1นะครับเพลงหยาดเพชรกับเพลงที่2ครับเพลง1ในร้อยครับ
นี่อ่ะ
นะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครตอบถูกนะคะก็จะได้รับเสื้อยืดนะคะแล้วก็มีลายเซ็นของน้องๆ The Star ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีของที่ระลึกจากน้องๆ
ใช่แล้ว
The Star อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะตอบกันเข้ามา 42428
ค่ะ 30
830ค่ะนะคะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมารับโทรศัพท์จากคุณผู้ชมทางบ้านสักครู่ค่ะ